สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องช่างนังออนทัวร์นะครับ อ่าวันนี้ฝนตกครับ นี่ครับจะมาดู รีวิว พรีวิวเจ้า Beetle ร้อยสามห้า SR ครับ ก่อนอื่นก็ดูช่วงล่างไปก่อนครับ ใบแท็กใหญ่ครับช่วงล่างก็ พอได้ครับ สวย นี่นะฮะ เป็น วาย วาย ศูนย์ หนึ่ง ครับ มักซิก เดี๋ยวภายในเรามาดูทีหลังครับผม ตามสภาพครับ ซื้อมาก็ราคาไม่ถูกไม่แพงครับ ซีลกระบอกก็มีรั่วซึมตามอายุการใช้งานครับ นะมันมาชัตเตอร์ รั่วซึมตามอายุการใช้งานครับผม บูมอาร์มสวยครับ นี่เป็นบุ้งกีใหญ่ครับ ศูนย์จุดเจ็ด คิว ของอะไรนี่ นี่ครับสดทรง นี่นะฮะ ให้ดูรอบๆครับ ซื้อมายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เติมน้ำมัน ทำงานอย่างเดียวครับ ยังไม่ได้ตัวเช็คพวกระบบไฮดรอลิกครับ ยังไม่ได้จับฟิชเชอร์จับอะไรดูเลยครับ ลองใช้งานดูก่อนครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่นะฮะดูเครื่อง จะเป็นรหัสเครื่อง สี่ บี ดี หนึ่ง ที ครับผม เป็นกรองน้ำมัน เครื่องกรองคู่ครับ แน่นเปี้ยเลยฮะเครื่อง ถังน้ำมันก็อยู่ข้างหลังนี่ครับ เออตัวนี้ไม้ไผ่ไว้ ยกสายไฟครับไม่ได้เอาลง ตัวนี้ก็ เดิมๆครับมาไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่ได้แกะไม่ได้ล้างอะไรเลย มาไงอยู่อย่างนั้นครับ นี่ครับตรงนี้นี่ เป็นปั๊มแพ control ครับ เดี๋ยวจะยกถ่ายให้ดูครับ นี่นะฮะปั๊มแพ นี่นะครับปั๊มแพ อยู่ตรงนี้ครับ เดิมๆครับยังไม่ได้ล้างครับ เน้นใช้งานครับผม เนี่ยตัวสับ control ก็มีรั่วซึมตามอายุการใช้งานนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นถังไฮดรอลิกครับ ถังไฮดรอลิก เนี่ยที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือเล็กน้อยแล้วก็แบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดูภายในครับผม แทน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 โอ้ ฝนตกเปียกเลยรั่วครับฝนรั่ว นี่ครับ ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ปกติเหมือนเดิม นี่ครับ ตรงนี้ก็หน้าจอฮะ ปุ่มสวิตช์ควบคุม เบาะก็จะ เก่าแล้วมันขาดนะครับเบาะ นี่ครับไม่ค่อยภายในไม่ได้เก็บเท่าไหร่ครับ พอดีฝนตก ไอ้ตัวนี้ก็มีอยู่ครับมันแตกอยู่ข้างหลังเบาะครับยังไม่ได้ใส่ Safety Control ครับผม ครับผมก็มาดูสภาพโดยรวมฮะ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ตูดสั้นครับตูดสั้น นี่นะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสิ้นสุดในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับ